โอเคครับผมกูกับผมนีโม่นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยครับในโหมด Hardcore นะครับผมวันนี้เราก็จะมา เอาชีวิตรอดนะครับผมใน part ที่2กันนะครับผม ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มีแผนว่าจะเดี๋ยวเรานอนก่อนครับมีแผนว่าผมจะขุดหินหาแร่นะครับผม เอ้ยติดก่อนอื่นเราเลยต้อง เดี๋ยวเอาที่ขุดหินก่อนเรา แล้วก็เก็บของไม่จำเป็นไปนะครับ โอเคครับเราจะขุดตรงนั้นนะครับผม เฮ้ย เจอซอมบี้ครับ เราต้องมาสิซอมบี้มา สิ มาสิมาสิโอเคเราจะขุดตรงนี้ ลงไปข้างล่างนะครับผม นี่ผมว่าขุดอย่างนี้ น่าจะหาแร่ยากเดี๋ยว ไปตรงถ้ำเลยดีกว่า แต่ตอนนี้ชุดอะไรยังไม่พร้อมเลย มีใคร โอเคเราต้องหาชุดหาอะไรนะครับผม รองเท้า ผมได้ยินเสียงผึ้ง โอเคตรงนี้เรามีทางไปนรกตรงนี้ โอ้เจอถ่านครับผม แต่ว่า ผมจะลงไปข้างล่างดีไหมทุกคนโอ้โห ผมไม่น่าลงไปเลย มันมีบ้านอยู่ข้างล่างใช่ไหม ค่อยๆขุดนะครับ แต่ Enderman ไม่น่าทำอะไรหรอกมั้ง แต่ถ้าเราตายแล้วนี่ตายเลยนะครับ ต้องระมัดระวัง ถ่านก่อน โอเค เฮ้ย มันบ้านใช่ไหมนะ จะลงไปยังไงอ่ะ ผมเจอ creeper 2ตัวนะผม ทีนึง ทีนึง เตัวนี้นี่ ตายยากตายเย็น ต้องปักไฟตรงนี้ซะหน่อยมันมืดไป โอเคเจอแร่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันมี เสียงซอมบี้ มันอยู่ไหนอะ อยู่ข้างล่างนั้น ผมจะล่อให้มันออกมาโดนแสง ผมต้องจัดการปักท็อต มาดิเอ้ยติดไฟ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตาย พี่แกะพี่แกะขอเนื้อหน่อย พี่วัวขอเนื้อหน่อยจะตายว่ะ เป็นต้องจำเป็นต้องฆ่าขอโทษ ขอโทษขอโทษ พี่ไก่ ไก่พี่ไก่ครับสวัสดีครับสวัสดีว่าไงพี่ไก่ ไม่ทำดีกว่าเราไม่ได้กินไก่ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมเฮ้ยสเกลตัน มันอันตรายนะแถวนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันปลอดภัย ผมว่าไม่เริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วแถวนี้แต่ว่าอยู่ตรงที่เราอยู่มันโอเคอยู่นะ เตาก่อน ย่างเนื้อ โอเคมีแมวแล้วต้องเฮ้ยอะไรอ่ะ ลา ผมจะลงไปข้างล่างก่อนทุกคนผมอยากรู้ว่าบ้านหลังนั้นเผื่อมีของดี ต้องกิน ให้เลือดเต็มก่อน โอเคเลือดเต็มแล้วไปลงไปกัน โอเคค่อยๆลง นี่มี creeper อีกแล้ว มันเคลียร์ถ้ำตรงนี้แล้ว ไอ้บ้า ไอ้เขียว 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 ไอ้ตัวอันตราย ผมจะเอายังไงกับมันเนี่ย มันเยอะเหลือเกิน เป็นรูโบเลยโอ้ โหมาเต็มเลย เรารอให้มันออกมา ให้มันโดนแดดตายนะครับผม จะได้ไม่ต้องเปลืองแรง มันก็โดนแดดตาย ต้องปักท็อตในนี้ว่ะ เหมือนเจออะไรใต้น้ำด้วยอ่ะ นั่น ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวให้มันระเบิดในน้ำครับผม โอเค Enderman เดี๋ยวท็อตไม่ได้ถือมา กลับไปเอาท็อตก่อน โอ้กลับยาก ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นนี่ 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 เสียง skeleton จะตาย เอาว่าไงพี่ไก่ สวัสดีพี่ไก่ ไก่ไม่อยู่ด้วยนะฮะ โอเค เราทำท็อตดีกว่า ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เอ้า ทำไมได้ปุ่มมา เอ้า เก็บไป โอเค เราได้ท็อตแหละ ย่างเนื้อแกะ อีกสักหน่อย ขี่ลงไปหาสำรวจกัน ต้องอย่าทำให้แถวนี้มันมืด เราต้องปักไฟไว้ เราสร้างอาณานิคมที่นี่นะครับผม โอเค นี่ตรงนี้มันมืด นี่ไงมืดแล้วมันจะมีไอ้พวกนี้เกิด ออกมาสิ พลังดาบไป เอาพลังดาบไป เอาพลังดาบไป ต้องรีบปักไฟ ปักให้สว่างเข้าไว้ มอนสเตอร์จะไม่เกิดในน้ำนะครับผม ปักให้สว่างไว้ โอเค เฮ้ยได้อะไรอ่ะ เอ้าตกน้ำ มีน้ำมีลาวาด้วย ต้องหาแร่เงิน โอเค ตรงนี้เรา น่าจะสว่างแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ มันดูดเหรอ เฮ้ย มันดูด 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 เกือบแล้ว น้ำตรงนี้ มันดูด ตอนนี้ก็เริ่มมืดครับ เดี๋ยวไปนอนก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว เพราะว่าเรามีชีวิตเดียวนะครับผม เราจะเล่นแบบเสี่ยงๆไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวมอนเกิด รีบกลับดีกว่า มืดแล้ว ทางไหนล่ะ ปึ๊บ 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 โอเค นอนก่อนแล้วกัน ปักไฟ โอเค ไฟไม่มีหลังคา ผมก็จะไม่ถูกโจมตีระหว่างหลับ เราไปสำรวจต่อ เรายังไม่ได้ไปดูบ้านหลังนั้นเลย ก็เดินไป เดินไป เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โกสต์ไรเดอร์ เอาตาย เอาตายหมด สวัสดีเจ้าแก่น้อยสวัสดีครับผม นี่ตัวอะไรเจ้าแก่น้อย ทางที่ฉันจะไปสำรวจเฮ้ยมันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน ปักไว้ เดี๋ยวมาสำรวจที่หลัง ที่ทางที่เราจะไปอยู่ไหนอะ จำไม่ได้ หลงทางซะแล้ว เฮ้ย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 มันกลมกลืนกับหญ้า ไอ้เจ้านี่มันกลมกลืนกับหญ้า เกือบแล้ว ตัวมันกลมกลืนกับหญ้ามาก เอ้าชาวบ้านทำอะไรลงไม่ได้เหรอ ช่วย เราช่วยนาย ไอ้ที่เราจะสำรวจแม่งอยู่ตรงไหนวะ เดินวนกลับมาที่เดิมแล้วนี่ แต่ตรงนี้ นี่ มืด สวัสดีโกเรม นายอย่าทำอะไรเรานะ มันไม่มีทางขึ้นบ้านตรงนี้เลยนี่ ทำชั่วคราวก่อน ทางนี้หรือเปล่าใช่ทางนี้ นี่ไงที่เราจะลง เจอแล้ว โอเค ค่อยๆ เจอ Enderman ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล็งน้ำก่อนนะครับผม ขึ้นได้ใช่ไหมขึ้นได้ เช็คความปลอดภัยมี skeleton หนึ่งตัว มี skeleton เดี๋ยวรอให้ skeleton เราจะลงไปเลยเราจะรีบขึ้น โอเค skeleton เห็นเราแล้ว เราอย่ามองหน้ามันนะขาดนะครับ ผมพยายามจะไม่มองหน้ามัน คือจุ๊บโอเคเราต้องขึ้นไปแล้ว ขุดอย่างนี้ขึ้นไป รูปข้างล่างนี่ไม่มีอะไร นี่เรายังไม่ได้แร่เหล็กเลยนะครับผม ถึงข้างบนแล้วใช่ไหม อ้าว ต้องต่อบล็อกขึ้นไปแล้ว ต้องต่อบล็อกขึ้น สวยแล้ว เดี๋ยวโดนลาวาจังเลย อุดดีกว่า การมาเดินเหยียบนะครับผม นี่ต้นไม้เราขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะลงถ้ำนะเดี๋ยว มีแครอทเดี๋ยวเราเก็บ ผลไปกินซะหน่อย โอเค อะไรอะ บีทรูทหัวไชเท้าเหรอ ปลูกคืน แล้วเราก็กินผักเลยนะผม โอเค หรือว่าเราจะสร้างบ้านให้มัน เสร็จก่อนดี ผมว่าสร้างบ้านดีกว่าค่อยลงถ้ำ หรือว่าลงดีกว่าผมว่าลงไปในถ้ำเลยดีกว่าจะได้หาแร่ เหล็ก โอเคนอกนั้นเราเก็บ ก้อนหินไปเผื่อไม่ต้องหรอก โอเค เอาถ้ำที่เราปักไฟไว้ ทำนี้ก็ได้นะ อุ้ยจะเอ๋ อุ้ย เจอกันอีกแล้ว อุ๊ยโอ้ โดนแรงกระแทกนิดหน่อย ขุดไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแร่อะไรนะ เฮ้ย เสียงซอมบี้ อ๋อเหมือนว่าอยู่ข้างหน้าเรา มาสิ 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 เจอถ่าน โอเคได้ถ่านเยอะแล้ว ได้ถ่านมาเยอะแยะได้ถ่านมาเยอะแยะอันนี้แร่อะไรอ่ะ เขียวแดงเขียวส้ม อิฐหรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นในการทับแร่นี้ แต่ว่ามีอยู่เกลื่อนเลย นี่หาแร่เงินไม่เจอเลยนะครับ ดู ออกทางนี้อ้าว แร่มันต้องอยู่ พื้นที่ต่ำๆหรือเปล่าอันนี้เราอยู่พื้นที่สูง เราลองเข้าถ้ำนี้ดู อ๋อมันไปอีกทาง หาถ้ำก่อนนะครับผม ใกล้มืดยัง ยังใช่ไหม มืดเราไม่กลัว นี่ไงเจอแล้ว โอเค ถ้ามันลึกพอก็จะลงสำรวจโอ้ยมีตื่นหน่อยเดียวเอง ต้องหาถ้ำลึกๆนี่น่าจะลึกแล้วนะ โอเคโอเคตรงนี้แหละ เราจะลงสำรวจ เฮ้ย มันได้ยินเสียงซอมบี้ โอเคปักไฟก่อนค่อยขุดเจอหินเจอแร่เหล็กแล้ว มันจะมี โพรงแถวนี้ ได้มากี่อัน ได้มา4อันเหรอ หรือเปล่าถึงไหม ได้มา5อันนะครับผม อันนี้มันแร่อะไรเนี่ยถ้าเผาแล้วมันจะเป็นแร่อะไร มันดูเกลื่อนกราดจังเลย เฮ้ย เจอบ่อน้ำ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรที่อยู่ในน้ำแล้วดึงเราได้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเราต้องอยู่ในนี้นะ โอเคเราต้องการ ถ่านหิน เราได้อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ที่หลังนะครับผม เสียงอะไรอ่ะ หายใจก่อน ทำไมมันมี อันเวอร์ชั่นใหม่ล่ะมันเลยมีแบบนี้เยอะ โอ้ดูอันตรายมาก ผมจะไปดีไหมวะทุกคน แต่มันไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวแรกนี้ผมจะเก็บที่หลังนะ ผมว่าจะไม่เจออะไรนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงตัวอะไรเดิน น่าจะมาจากช่องนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปวัดดวงวัดไปบวกมันดีกว่า ออกมาดิ มาสิ มาสิ เฮ้ยตรงนี้ตัน เราเจอแร่อะไรก็ไม่รู้ ไม่มันเยอะอะเดี๋ยวลองเก็บไปนิดเดียวก่อนเผื่อมันเป็นแร่ไร้ประโยชน์ เฮ้ยเจอแสงสว่าง อะไรมันสว่างอ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ยมันเรืองแสงได้นะครับอันนี้ อะไรอ่ะ หินปูนเหรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ขีฐานจะเป็นอยู่ ไม่ค่อยเจอเหล็กเลยนะครับผม โอเค กลับดีกว่า ไม่เจออะไรเลย เราทำเหมืองขุดลงเองดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันหลอนมาก แล้วอะไรเรืองแสง ผมจะ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า ครับก็ เดี๋ยว part นี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาต่อ part หน้าครับ เดี๋ยวผมจะทำการขุดแล้วก็สร้างบ้านให้เสร็จนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม